กับห่านแม่น้อมกำลังเอาปลาลงจากรถ ร้านของป่าปลาโขงห่านแม่น้อมครับขายอยู่ตลาดนัดเสาร์วันอาทิตย์บ้านหัวนาครับมื้อนี้ตำบลหัวนาอำเภอเขมราฐอุบลราชธานีครับ <laughs> มันหยังก็คือจุ่มกันอยู่นี่เบิดบาทนี่ โอ้ย มาจุ่มเบิ่งเพิ่นยกปลานี่บ่ เพิ่นเพิ่งมาได้อพี่น้องป๊าดที่ตัวปลานะ คักขนาดเลยครับห่านแม่น้อมห่านของป่าปลาโขงเพิ่นกำลังขนปลาลงจากรถครับเพิ่นมาสายในจังหน่อยมื้อนี้อยู่ตลาดนัดเช้า บ้านหัวนาครับตำบลหัวนาอำเภอเขมราฐอุบลราชธานี เบิ่งได้อพี่น้องครับเพิ่นลงของบ่ทันแล้วลูกค้าเพิ่นก็จะมาถ่าแบบนี้ประจำเลยครับสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องครับเช้านี้ผมอยู่ที่ตลาดนัดเช้าครับบ้านหัวนาได้อครับพี่น้องครับตำบลหัวนาอำเภอเขมราฐอุบลราชธานีครับ ตลาดนัดเช้าวันอาทิตย์บ้านหัวนาจะมีทุกเช้าวันอาทิตย์ครับ เริ่มขายกันตั้งแต่คนละครับตี 4 ตี 5ไปเดี๋ยวเราชมบรรยากาศนำกันครับหาเบิ่งสินค้าพื้นบ้านอาหารตามฤดูกาล เมื่อคืนฝนตกแห้งจักหน่อย ไปรอเบิ่งว่าพี่น้องบ้านเฮาเพิ่นได้บาลีบาตอนหรือบ่ผมมาแต่เช้าแหน่จักหน่อยครับมื้อนี้ บรรยากาศยามเช้าๆครับ คนหลายขนาดเลยมื้อนี้บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนแหน่จักหน่อยครับ ส่วนนี้จะเป็นส่วนของพื้นบ้านอาหารตามฤดูกาลบ้านเฮานี่ล่ะผักกะแยงนามะกอ กอหัวโหลน กอหัวโหลนโอ้เห็ดไข่ นี่ปูนาหอยเชอรี่ครับทางนี้ เห็ดไข่โพนดอกใหญ่ๆเลย บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนในจังหน่อยเด้อครับพุ่นนะ คือฝนสิตกนะ
15 บาทบ่พอเช้า
บักเมาบักเมาตาควาย บักเมาใหญ่ถุงละ15 บาทครับ โอ้พูดถึงงั้นก็บ่ย่างนำก้นบาดนะทางนี้เขียดอีโมหอยหอม บักหอยหอมเขียดอีโมเด้อครับทางนี้ ถุงละ50 บาทท่านนะ เขียดหม้อนำ โอ้ ชมบรรยากาศนำกันครับทางนี้ปลาแม่เราสิได้ปลามาประจำเลยปลาบู ปลาบูมีกุ้งมีปลาบูด้วยครับทางนี้ เป็นหาแบบ ปลาธรรมชาตินะครับปลาหวยปลาห้อง บรรยากาศยามเช้าๆครับบัก ลิ้นฟ้าบักลิ้นไม้บ้านเฮาเอิ้นบักลิ้น ไม้ลิ้นไม้เพกานั่นนะพี่น้องครับกำลังหลายเด้อช่วงนี้มันเป็นช่วงฤดูกาลของมันครับช่วงนี้มันกำลังมา ทางนี้มีเท่างามๆได้เท่าแล้วก็มีบักหอยพร้อม
มีหอยพร้อม
สาหร่ายทะเล สาหร่ายน้ำจืดบ้านเฮา
เตรียมพร้อมให้เลย
เขาเครื่องหัว ตะไคร้ก็มีด้วยครับทั้งพุ่น ได้เท่าแล้วก็ได้บักหอยซื้อตะไคร้มานำ
รวมมิตร
ล่มมาแล้วครับล่มบีบีไข่ดอกมันแจ้งๆออกอยู่ผมว่า
ว่าหันมันไหลมาเป็นตาย้าน
แม่นผมเนี่ยเห็นอยู่เป็นคลื่นเป็นคลื่นอยู่
โตนผู้เขาเจ้ากลางผากลางเพน
ไข่อยู่มันแจ้งๆออกจักหน่อยนะ
ยังว่าของหน่อยเฮาบ่ย้านดอก
ของหน่อยๆบ่ย่านฝน
เออของหน่อยบ่ย้านฝน ของอยู่กับน้ำเออแถมอยู่กับน้ำอีกต่างหาก
<laughs> ของอยู่กับน้ำ
มาโลด
เท่างามๆทั้งเท่าทั้งบักหอยครับหอยจูบ
รวมมิตรรวมมิตรจ้า
เครื่องเคียงมันลาบเทาใส่หัวหอย ลมวีวีพี่น้องครับ
20 บาท
มีกบมีเห็ดมีหน่อไม้หน่อมี
กุ้งครับกุ้งกุ้ง อะไรครับ ล่างได้ไหมครับผม
ผักกาดจอง
มีร้อยป่ะเนี่ย
โอ้หลายแนวเลยครับทางนี้มีกบมีโอ้ยกบใหญ่
นี่ก็ร้อย โอ้ยไผ่เนาะไผ่เนาะ
<laughs> จักกุ้งฝอยจักกบจักปลา
นี่ผู้ใส่แว่นผู้ใส่แกนนี่แม่ อันนี้ของเจ้าบ่นี่ ไก่ไก่ครับ แม่นบ่ครับ
บ่ค่ะขอบคุณ
<laughs>
ของไผ่เนาะ
ไก่ไผเหียเนาะบาดนี้เนาะ ทางนี้มีกุ้งฝอยมี
มาครับกุ้งครับกุ้งหัวเศร้าครับ
กบ ปาดกบใหญ่ไหม
แม่น
กบหน้าบ่อยพร
กบหน้าครับ
โอ้ย
กบใส่เงียบเฮา
โอ้
แม่นถุงละเท่าใดกบ
ถุงจักบาทพ่อค้ากบเพิ่นนั่น
100ครับ
ร้อยเดียวครับตัวนั้นคือตัวใหญ่ใช่
กบหน้าเฮา
กบหน้ากบหน้าครับกบหน้าปลาหน้า สุดยอดอาหารพื้นบ้านตามฤดูกาลบ้านเฮา นี่แหนมหมู6ห่อ50 บาท
ตายแล้วสิเปลี่ยนใจ
ผมอยากไปเบิ่งอันนี้นะ
เลือกไหม เลือกเอามาเปลี่ยน
อุ้ยกบเพิ่น
มันบ่ทันได้ขาย
ให้ผมบ่ายนำเด้อครับ
บายโลดบาย
ป๊าด
กบหน้านี่นี่เนาะ
เอาไปหา
กบหน้าแล้วครับท้องเหลืองๆ
หาบ่กินเนาะมันรอไก่ซื้อใส่มันก็ซื้อ
เอาไปต้มส้มครับ
ขายหลาย
มันโอ้ยมันผูกไม่เหนื่อย
ยามนี่มันบ่แข็งคือยามอันนั้นดอก
ร้อยบ่กบ
ยามฝนใหม่มันจะแข็งยามนี่มัน ผุปานหยังแหละ อ่อนซ่อนกบใหญ่เรา โปวดโพ
ไก่เบิ่งได้จ้า
อาหารบ้านเฮา
หนึ่งก็มี
ผักกะแยงกองใหญ่ได้หยังเอ้ย
กบก็ร้อยครับนี่
ขายซอยนั่ง
อู้มาเฮ็ดคักแต่ผักกะแยงใหญ่เนี่ย
มันหลายไหม
มันหลาย
เอาหน่อไม้เพิ่น
โปวดโพครับผักกะแยงหน้าเด้อพี่น้องพุ่นนะ เออ พ่อค้าไปขายตั้งพุ่นโอ้เป็นเมาๆอยู่แล้วก็ได้ อ๋อ
เฮ็ดเองจ้ะ
เพิ่นเว้าเก่งเพิ่นสิได้ขายดีแล้ว
อย่างละสามก็ได้
ตอนนี้ปลากาปลากาปลาขาวสวยครับท่าน
ถุงละเศร้า
ถุงละ20 บาทเท่านั้น ค่าขนาดอ่อนซ่อนกบใหญ่
อันผู้ใดมีปลาเข็งแน่นอน
เอ้ยครับบักเมาบัก แตงไทย แนวซุกๆเพิ่นใส่หลอบเด้อพี่น้องครับใส่หลอบกบตัวใหญ่ๆฮะนะเพิ่นใส่หลอบเพิ่นใส่เหยื่อปลาเข็งสดแล้วก็จะมีปลาเข็งที่มันตายซับเฮ็ดเป็นเหยื่อนะครับแต่ว่าตัวเอาปลาเข็งสดหล่อนำ พอแอดมินก็เคยใส่ผมเคยใส่ประจำครับ แต่ว่าปีนี้น้ำมันไหลอยู่น้ำไหลก็เลยบ่ทันค่อยได้ใส่
แล้วคนกินกันเนียนไม่กินกันเนียนพยาธิหลายเด้อค่ะ
ไปเดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศมาพี่ครับ บรรยากาศก็ถือว่าคึกคักคือเก่า ท่ามกลาง ความมืดครึ้มเป็นตาฝนมาฝนตกกันนะ อ๋อบักเหมาอีแม่ไหม สีเป็นตาแสบเถอะ บักเหมาใหญ่เหมาตาควาย เต็มตาเลยพี่น้องพุ่นนะ แม่เราสวนเจ้าของเอง สวนเจ้าของเองนะครับ
แม่ไม่ยามาโหแล้วเนาะ
เดี๋ยวเลาะกันพี่ครับล่มเด้อพี่น้องพุ่นนะสังเกตล่มสังเกตเต็นท์ พี่น้องไอ้พ่อค้าแม่ค้าเฮา ซื้อหยังครับ
กับข้าวเช้า
โอ้ หากับข้าวแต่เช้าเลย อันนี้มีหลายแนวมีกล้วยมีปูแต่ว่าผมบ่ได้ถือเงินมานำเงินอยู่นำแม่บ้านเพิ่นบัดบ่ได้ซื้อหยังดอก มีปูนาด้วยครับ ปูนาปูนา เห็ดไข่กบนาปูนาหอยเดือหอยจุบ ของกินบ้านเฮาครับทางนี้ ปูนาเราพอดีดองเลยนะ ปูงามขนาดเลยปูนาหอยนา เอาเฮ็ดถุงจังไดครับปูนาเดี๋ยวนะ โอ้20 บาทโอ้ได้บักหลายนะ มีปูนามีหอยเดือหอยจุบ พู้นนะ ของป่าก็มีของนาก็มีครับทางนี้ สินค้าพื้นบ้าน น้ำห้วยน้ำโคก นี่จะเป็นร้านขายปลา
อุ้ยว่าเป็นคนขาดีอย่างตรง
ปูนากบนา
เพราะว่าเฮาลัดไปเอา
ตัวนี้กบแห้งผู้ใดสนใจก็ทักเข้าไปในเพจณกาสาได้ครับ กบแห้งส่งทั่วประเทศ โตแห้งโตสด
เพราะว่าเขาบ่เข้าในเมือง
ได้หยังอ่ะ กบ โลเท่าไหร่
105
150เอาไปใส่บักบวบบ่ กบนา โลละ150 บาทครับช่วงนี้กำลังพอซื้อ โอ้ใครอยู่มันไหนแจ้งออกเนาะไงเนาะโอ้มื้อเช้านี่แน่มาตายมันคือมืดแถวเป็นคลื่นเป็นคลื่นอยู่เว้ย แน่มาเป็นตะยานขนาดแต่ว่าไว้ใจว่าท่านใดได้ทั้งผุนก็ยังมืดมืดมาอยู่ โอ้ลมมาแล้วพี่น้องพุ่นนะ ลมตีเบิ่บเบิ่บเบิ่บเฮ้อเฮ้อไปละไปละ ลมไปละ <laughs> ลมมาลมมาบักเหมาแล้วคืองามแต่หน่วยบักใหญ่สดๆเลย จานละ20 บาท ผู้ใดอยากกินบักส้ม เหมาสดๆเลย เอาไปสดใส่อันนั้นสด <laughs> บ่ ดีเลย
เอาปลามา
เอิงเถ่าแม่เรางามๆเลยครับ
เออเอาปลาซะก่อน
เป็นเส้นเป็นเส้น งามๆมีผักกาดกระจ่อนผักกาดกระจ่อนมีผักน้ำ ไปพี่น้องครับเลาะไปเบิ่งสิโอ้ยทางนี้ปลาไหม มันซ่อมปลาก่อน ปลาสดๆจากเขื่อนเลยครับช่วงนี้ ปลา ตองไก่ ตองไก่ปลาอีกำอีตูปลาปากม่งแล้วแพให้แล้วคั่วให้แล้วครับทั้ง มีหลายอย่างสินค้า <laughs> ดึงผ้าโปกออกโอ้ล่มบัดนี้ ป๊าดมาแล้วพี่น้องล่ม <laughs> เรื่องครับ ฟังผุนแล้วคันสีมาอีกผุนผมว่าผุน กำลังเมิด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 มา
บ่ได้ <laughs> ป่าห้อง
เอา ฝนตกบ่ทั่วฟ้า ใช่ ตกบ่แห้งเดี๋ยวฝนอยู่เฮือนเฮา น้ำจะเต็มให้หน้าจะบ่เห็น
ตกแต่อยู่เฮือน
แต่ว่าน้ำเต็มอยู่เด้
ฝนตกอีหลีครับเมื่อคืนตกแห้งเลย แต่ว่าน้ำจะเต็มให้หน้าพุ่นแล้ว
เอาเด้
กบห่านนี่เด้ในห่านแม่น้อม เพิ่นเห็นเป็นกบ เพิ่นสิเฮ็ดถุงละ60 บาท กับถุงละ100
ถุงละ100จ้ะ
ถุงละ100ถุงละ100
100กับ60
โอ้หมอลำคักแท้ โอ้เรากำลังเอาปลาลงจากรถไปเบิ่งปลาก่อนพี่น้องครับ หมอลำกะไหล อ๋อแม่นอิหยังเนาะบาดนี้เนาะ คักแน่แท้ อ๋อสุดยอดบรรยากาศครับห่านแม่น้อมกำลังเอาปลาลงจากรถ ร้านของป่าปลาโขงห่านแม่น้อมครับขายอยู่ตลาดนัดเสาร์วันอาทิตย์บ้านหัวนาครับมื้อนี้ตำบลหัวนาอำเภอเขมราฐอุบลราชธานีครับ <laughs> แม่นหยังก็คือจุ่มกันอยู่นี่เบิดบาทนี่ โอ้ย มาจุ่มเบิ่งเพิ่นยกปลานี่บ่ เพิ่นเพิ่งมาได้พี่น้องป๊าดที่ตัวปลานะ คักขนาดเลยครับห่านแม่น้อมห่านของป่าปลาโขงเพิ่นกำลังขนปลาลงจากรถครับเพิ่นมาสายในจังหน่อยมื้อนี้อยู่ตลาดนัดเช้า บ้านหัวนาครับตำบลหัวนาอำเภอเขมราฐอุบลราชธานี เบิ่งได้อพี่น้องครับเพิ่นลงของบ่ทันแล้วลูกค้าเพิ่นก็จะมาถ่าแบบนี้ประจำเลยครับ ป๊าดที่โท เอามือเปียงแม่ปลาจักตัว <laughs> เอาไปใส่เหียเปียงนะ <laughs> ปวดโทษครับ อ๋อเพิ่นนะ คอนซ่อนเด้มีหมอลำให้ฟังพร้อม
เด้อพี่น้องเด้อ
ปลา
นี่โลเท่าไหร่ครับปลานี่
วันนี้โลละ45 บาท
โตใหญ่โตน้อยมักโตใดเลือกเอา
อ๋อติโต
โลละ45 บาท
โลละ45 บาท
เขาเอิ้นปลาหยังอีกจั่งซี้ลืมแล้ว
บึก แม่นบึกอยู่บ่
มาเบิกอยู่บ่
<laughs> มันเป็นปลาสวายปลาเพาะปลาสวยปลาหยังบ่ แต่ว่าไอ้ มันเหมือนปลาเพาะเนาะหัวมันเนาะ ปลาตาต่ำบึกไว้บ่แนวนี้
ว่ามันปลาตาต่ำ
ครับพี่น้องครับนี่แต่ตัวใหญ่ๆมื้อนี้โลละ45 บาทเท่านั้นครับ ต้องลูกค้าเพิ่นกำลังห่มกำลังจุ่มกำลังลุ่มอยู่ แป๊บเดียวได้ครับเพิ่นลงของพอได้แล้ว ลูกค้าเพิ่นก็กำลังหลั่งไหลเข้ามา เอ้ยกำลังคึกคักเลยครับตอนนี้ห่านแม่น้อมครับ เพิ่นเป็นเจ้าใหญ่ๆที่ว่าขายของปลาขายปลาแม่น้ำโขงสังเกตลูกค้าเพิ่นครับ แป๊บเดียวเนี่ยลูกค้าสิเริ่มมาห่มมาจุ่มเพิ่นลงของแล้วเมื่อกี้ครับบ่ทันถึง10 นาทีอยู่ตอนนี้ กบเพิ่นก็มีเด้อพี่น้องมีกบมีปลาโขงมีหอยนามีเห็ดเดี๋ยวผมพาอ้อมมาเบิ่งครับ เดี๋ยวพอแล้วซื้อกบ
100 บาท
ปลามีแต่ตัวงามๆแท้
โตพอดีพอดีเนาะโตงามไม่ดีเลย
ตัวงาม
100เนาะ
กบสีทองก็มี <laughs> กบทอง
ขาเพิ่นกับขั้นได้หักความเป็นเราไปปล่อยน้องสาครับ
โอ้เอาไปปล่อยได้แล้วครับ
งามไม่ดีเลยพี่น้อง
ถุงละ100ครับพี่น้องครับถุงใหญ่ถุง100ถุงน้อยก็60 บาท ผมเจเบิ่งโตมันไหมกบ
พี่น้องเด้อมื้อนี้มีบ่รับมางาน
โอ้โตพอดีงามเลยไหม
มามันเงียบหลาย
จากกันคะ สองบ่คะ
มีหอนหมากหอนผู้ <laughs> ลมวีวีมาพี่น้องโอ้ลมแห้งครับ หมอลำก็มีแบบนี้ ตอนนี้จะเป็นหอยหอมเฮ็ดนาเลย พี่น้องครับเฮ็ดนาแลก็มีด้วยนะ
ทอดผมเราพี่ละตัวคน
เฮ็ดนาแลก็มีหอยหอมก็มี ห่านแม่น้อมโอ้ยขากแหน่ขนาดเลย ลูกค้าเพิ่นกำลังไล่เข้ามาเรื่อยๆครับ เป็นอีกร้านหนึ่งครับที่น่าสนใจเพราะว่าเพิ่นจะมี สินค้าแบบหลายหลายอย่างหลายแนวเลยเบิ่งปลา อ๋อติโต ปลาก็มีแต่ตัวใหญ่ๆตัวนี้จะเป็นปลาโจกนะครับ มีปลาโจก ตัวนั้นจะเป็นบึกไหวบ่ น่าจะเป็นบึกไหว บึกไหวหรือว่าปลาตาต่ำนั่นแหละพี่น้องครับ เบิ่งปลากดเหลืองปลาแก้งปลาตองกายปลาขาวก็มีผลทางใน บ่าวต้นกล้าเรา กลมๆซองๆอยู่ บรรยากาศแบบว่าคึกคักอยู่ครับ ก็มากับพุ่นละบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝน เดี๋ยวผมพามาเบิ่งทางพี่นำ
ขอบใจน้องผู้เพิ่นมีน้ำใจเด้อเพิ่นให้มา
แถวนี้เพิ่นห่มเพิ่นจุ่มอิหยังกันทางนี้
20 บาทให้เพิ่นรับเพิ่นด้วยซื้อหวยก็ให้ถูกสุขภาพแข็งแรง
โอ้ทางนี้ก็กบ มีฮอดบักกอบักหอย มีกบมีแมงจีรอจิโปมนำเลยครับ
แมนบ่แมนเด้อพี่น้องเด้อคนเฒ่าคนแก่ พ่อแม่
นับนำบ่ทันดอกแมงจีรอจิโปม
ดูแล ท้องถิ่นต้องคอยดูแล
นี่กบหน้าแมงจีรอจิโปมก็มีอยู่เด้อครับโอ้ขากหลายหมอลำ
อาการย่ำแย่เรียกมาแน่กู้ชีพหนึ่งตัว ดูแลพี่น้องคนทั่วไม่ต้องกลัวเรื่อง
อู้เมื่อแท้ ร้านแม่หน่อย
ตัวเฮ็ดลังเหล
เฮ็ดหนังแหล่โอ้ เฮ็ดหลังแหล่หรือว่าเฮ็ดนาแหล่นี่นะครับ แม่เฮ็ดจานยังไงล่ะเนี่ย
จานละ50จ้า
จานละ50 50 50 บาทเด้อครับ หลายแนวอยู่ร้านแม่หน่อยมีกบมีหอยมีเห็ด มีหอดหมอลำให้ฟัง
มีมาล่ำล่ำให้ฟัง
มีหมอลำลำให้ฟังพร้อม บรรยากาศตลาดเช้าบ้านเฮาครับ ของกินบ้านๆอาหารตามฤดูกาลก็มี เฮ็ดเป็น จานละ50 บาทนะครับ50 บาท50 บาทครับเฮ็ดนาแลเฮ็ดลังแล มีหอดหมอลำคุยกันได้ละเทื่อก็ฮ้องใส่กันเอา
สงสัยว่าโหฟังมาล่ำ
<laughs> นี่กบหน้านำเด้อครับ
เด้อจ้ากบนี่160
โลละ160 บาทกบหน้า
เครื่องโล80 บาทกบ
ค่ะ
ครึ่งกิโล 80 บาท
พี่น้อง กำลังดี
มีหลายราคาครับเว้ากันเสียงดังๆในจังหน่อย
กระทิงแดงได้จ้าเด้อ
เพราะว่าหมอลำเพิ่นเสียงดังแฮงหลาย นี่ มีหลายแนวเด้อครับเลาะมาให้มันสุดให้มันฮอดมุมทั้งนี้แม่เรานั่งขายโยนอกๆในจักหน่อย มีหลายอย่างคือกันมีเห็ดมีหอยมีกบ ราคาบ่แพงครับ
ของดีหลวงปู่หลุนพี่น้องใครอยากได้ของดีค่ะไปศรีสะเกษเด้อจ้าเด้อ
ก็ขอเชิญญาติโยม นะครับผู้มีจิตศรัทธาไปช่วยหลวงปู่เราสร้างโบสถ์ใหม่
หลวงปู่หลุนไปมีเบี้ยแก้หรือว่ามีนวดธนู
ศรีสะเกษมีหยังเนาะ
ก็ได้บุญได้กุศลร่วมกันนะครับ
ของค้าของขายหรือว่า เจ็บไข้ได้ป่วยกับไปบูชาน้ำเพนมาได้เด้อพี่น้องเด้อ
ก็ของขลังไม่มีนะหลวงปู่แต่ของดีพอได้ นะครับขอเชิญทุกคน ไปช่วยกันสร้างวัดวาอารามให้เจริญรุ่งเรืองไปร่วมกุศลกับหลวงปู่หลุนของเรา
เบิ่งครับ ทางนี้แมงจีรอจิโปม กับกบหน้าเด้อท่าน เบิ่งเพิ่นก็กำลังนับอยู่เพิ่นนับบ่ทันลูกค้าครับเพิ่น
ครับ
ลูกค้าก็นั่งท่าเอาอยู่ในเพิ่น
ขอบคุณทุกท่านนะครับ
เชิญกันเราไปเที่ยวเมืองศรีเชิญกันเราไปเที่ยวเมืองศรีไปเอาของดีกับหลวงปู่หลุนเบี้ยแก้ดีแน่ถึงคุณ เบี้ยแก้ดีแน่ถึงคุณหลวงปู่หลุนมีคุณทุกอย่างเราไปต่างๆในจากร่างกาย
ค่าขนาดกลับมารอบนี้เบิ่งครับหานเพิ่น ป๊าดที่โทษลูกค้าแล้วไหม บ่ได้หนีจากนี่ดอก มันซ่อนลูกค้าเรา เบิ่งพี่ <laughs> เป็นจังไดเนาะสองคนบ่ทัน ระวังเงียงมัน
กระเด็นกระดอนมาเหยียบนี่
บ่เอา
ปวดนะระวังนะ
ต้นกล้ากับไอ้เก่ง หนีจากนี้บ่ได้เพราะว่ามองนี่ปลาใหญ่ โอ้โห
เดี๋ยวไปฟังลำทางต้นน้ำมวนขนาด
บอกกันหมู่เรื่องเลยไปทางนั้น แม่นโตแค่แล้วท่านหมดเจ้าน้อยก็มานี่แล้วนี่ ล่มวีวีมาทั้งปีละ
เดี๋ยวสิมากันที่ตลาดไว้พอดี
ก็พอดีตลาดไหวพอดี เลือก เบิ่งลูกค้าเพิ่นครับเพิ่นมีบริการซับให้นำคั่วให้นำ มีผ้ามาเบิ่งใหม่ เพิ่นเอาออกจากถุงครับเริ่มเอาออกจากถุงแล้วโตโอ้ใหญ่ใหญ่ นะไปเหี่ยวเสียกหยังอีกเนาะพ่นพ่นโอ้ย
ตุลุยลงมาสมัครยกเบิ่ง
ปลาแล่นหนีแล้วเด้อปลาเจ้า ปลากำลังสิเบือน
มีปลาข้าวหน่อย
มีปะฮะ กันแนวนี่แหละครับนี่ไปเห็น YouTube ลง YouTube ครับ ถ่ายคลิปลง YouTube ครับ ถ่ายบรรยากาศตลาดบ้านเฮานี่แหละพ่อถ่ายบรรยากาศตลาดบ้านเฮาครับไปลง YouTube ให้คนเบิ่ง <laughs>
เขาให้จังไดบัดเอ้า
ตัวใหญ่ๆอย่างสี่เพิ่นก็บริการซับให้นำด้วยครับ บ่แม่น 5-6 โลอยู่บ่น้อยพอเนาะ โอ้เลื่อยอยู่บ่จัก <laughs> มันตัวใหญ่หลาย เราก็สิเจาะไข่
กันว่ามันสิมันขี่เพิ่นไข่เพิ่น
<laughs> ไข่แล้ว
เห็นแต่เป็นโพนนึกว่ามันเป็นโพนเป็นพุ่งเพิ่น
พอขามันก็จะโอ้สวะไข่เต็มท้องเลย
ไข่ล้วน
พ่อมาเอาหยังครับนั่น โอ้ขี้ปลา โอ้ขี้ปลาพอแล้ววะ ข้าฟังลำโอ้ มาเหมือนแห้งแต่บ้านเนี่ย
ตกข้างบ่จัก
อ๋อที่โถไข่ล้วนๆเลยตัวนี้ เป็นกิโลผลไข่มัน โอ้ย
ไข่กับเป็นโล
อ๋อจากเนี่ยพี่น้องครับ พอขามีบริการคั่วให้นำด้วยตัวนี้เพิ่นเอาไข่มัน สุดยอดบรรยากาศเลย อ๋อย่ามาอะไร เอานี่ล่ะพี่น้องครับบรรยากาศตลาดนัดเช้ามาเลยครับอยู่ เสาร์วันอาทิตย์นะครับบ้านหัวนาตำบลหัวนาอำเภอเขมราฐอุบลราชธานีครับมีแต่แนวแซ่บ